นางงามค่ะ
วันนี้มาแบบ
อ่อนช้อย
อ่ะแล้วทำไมน้องแนน
เดี๋ยวคนไม่เชื่อว่า
เรา
เออ
จริง
อ่ะ
ฝึกหนักมากแข่งขันยังเข้มข้นมาก
ทำอะไรขนาดนั้น
เราซ้อมเยอะเกินซ้อมเอาตายอะขาเดี้ยงก่อนทำไมไม่ได้
ตกบันไดวันนะจำได้เลยเดินไม่ได้อยู่2 วันแล้วก็คือแบบมันก็ถึงวันประกวดแล้วว่าแบบ
เรามีเกส
เทรนที่เป็นสอนพวกเธอ
สวัสดีค่ะ
อย่า
สวัสดีค่ะ
มาค่ะซิส
โอ้ยทำไมทำท่ากันอย่างนั้นล่ะคะโอ้ยใส่สะโพกใส่สะพายอะไรกันเต็มไปหมดเลยนะเนี่ย
วันนี้มาลุกนางงาม
งงมาก
วันนี้มาแบบ
ค่ะ อ่อนช้อย
อ่ะแล้วทำไมน้องแนนสายสะพายหายไปไหนคะเนี่ย
สายสะพายเก็บไว้อยู่บ้านแล้วค่ะ
ขึ้นหิ้งไปแล้วแต่สะพายน้องแนน่ก็คือภูมิใจมาก
คุณหิ่งใช ก็เลยไม่ได้เอามาแบบพี่ๆเขานะคะ
ใช่
คนประกวดอะไรกันเยอะแยะนะเนี่ยอ่ะเล่าอุ้ยเล่าเฉยๆก็ไม่ได้เรามีภาพตอนประกวดให้ดูด้วยนะคะเนี่ย
เดี๋ยวคนไม่เชื่อว่า
เรา จริง
อ่ะ
เ
เดี๋ยวนะ
เล่าถึงตอนประกวดหน่อย
ล่าจ้ะไปเลยจ้ะภาพ
นี่นะคะเวทีแรกนะคะประกวด Miss Logistics แล้วก็ได้รางวัลชนะเลิศมา
ช่วงนั้นเป็นยังไงบ้างคะตอนประกวดฝึกหนักขนาดนั้นไหมหรือทำอะไรขนาดนั้นไหม
ฝึกหนักมากทุกวันหลังเลิกเรียนมากับพี่บอลซ้อมถึงประมาณ 4-5 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยก็แบบมีการ train นู่นนี่นั่น train การเดินการซ้อมละครการแสดง
ความสามารถพิเศษ
ความสามารถพิเศษแล้ว
เราเป็นยังไง
จริงๆเราก็สวยเป็นพิเศษอยู่แล้วก็เลยต้องมีความสามารถพิเศษอีกเนาะ
แน่นอนค่ะ แน่นอนก็ที่ไปประกวดนะคะที่แก้วไปมาก็จะเป็นมหาวิทยาลัยหอการค้า แล้วก็มีมหาลัยต่างๆที่มีคณะโลจิสติกเนี่ยเขามาประกวดกันทั่วประเทศแล้วก็มีการแข่งขันอย่างเข้มข้นมากซึ่ง
ประกบเป็นคู่ใช่ไหม
ใช่ประกวดเป็นคู่ชายหญิงกับพี่ปาล์มค่ะ
กับใครกับใคร เดี๋ยวภาพขึ้นภาพขึ้น
เดี๋ยวภาพขึ้นภาพขึ้น
ปิ๊งตรงนี้นะคะ <laughs> ชนะเลิศด้วย2คนผู้หญิงผู้ชายค่ะ
พูดถึงคนถัดไปบ้างค่ะ
ค่ะของแก้มมี2เวที เวทีแรกเป็นของมหาลัยบุรพาอันนี้ชนะเลิศเหมือนกันเป็นดาวมหาลัยตอนแรกเป็นดาว
ดาวมอดาว
เอ
คณะก่อนแล้วก็ไปแข่งดาวคณะ
อไง
เอาสิขิงสุด
อื่นก็เป็นดาวมหาลัยหนึ่งค่ะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็นประกวด Miss Logistics อันนี้ก็คือ
ต่อเลย
ใช่
ต่อมอบตำแหน่งให้กัน
ปีต่อจากกันใช่ค่ะจะขาบอันนี้ก็ชนะเลิศเหมือนกันปีถัดต่อจากใบแก้ว
ขายตะขาบ เออ
ไม่ต้องบอกปีเนาะว่าปีอะไร
มันมีอุปสรรคไหมคะมีอุปสรรคในการแข่งขันไหม
มีเพราะว่าเราซ้อมเยอะเกิน ซ้อมเยอะเกินไปแบบว่ากลัวไม่ได้กลัว inner ไม่ได้ปีที่ไปแข่ง
เออ
Miss Logistics ก็คือขาเดี้ยงก่อนขึ้นเวทีทำยังไงเอ่ยฉีดสเปรย์แล้วก็ก่อนขึ้นเวทีอัดสเปรย์อีกแล้วก็ไอ้ฉายอุ้มขึ้นเวทีเพราะว่าเดินไม่ได้แต่ว่าพอขึ้นเวทีปุ๊บก็ได้
อืม เออ
พอลงจากเวทีเป็นไง
ล้ม
ล้มเหมือนเดิม ขาพับเหมือนเดิม
ก็คือมุ่งมั่น
มุ่งมั่นเราแบบเอาให้ได้คือ
มุ่งมั่นสปิริต
เราต้องได้
เราไม่ได้สวยที่สุดบนเวทีนะทั้งสองเวทีแต่ว่า
อืม
พอ
ทัศนคติเราได้ความสามารถเราได้มันก็
เออ
อาจ้า
เลยแบบ กรรมการก็ปฏิเสธไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ทำคอ
มัน
ด้วยเพราะว่าเพราะอีแก้วได้มาแล้ว
เออแรงกดดันแรงกดดันมา
ใช่เพราะว่าเหมือนกับตัวบูอ่ะมีโลจิสติกอ่ะคือได้มาทุกปีเลยเราก็แบบ
กดดันตัวเอง
กดดันว่ะปีเราก็ต้องได้แบบซ้อมจนแบบซ้อมเอาตายอ่ะแบบ2 วันก่อนแข่งอ่ะเดินไม่ได้เลย
ไปหาคนมาสี่ห้าขวด
อืม
ประมาณนั้น
แต่ก็ได้มา
แต่ก็ได้มาแล้วก็สุดยอด
เก่ง
มอบมง
มงลงค่ะ
มงลง
หนึ่ง
ที่หนึ่ง
อ่ะรอบเดี๋ยวมันรอบนั้นแก้มไปประกวดกับใครประกวดกับฉาย
ใช่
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 เวทีแรกก็คือดาวเดือนเนาะก็คือได้คู่ค่ะคณะโลจิสติกได้คู่เลยแล้วก็ที่ประกวดมิสโลจิสติกคู่กับ
ฉาย
คนเดิมนี่แหละ
โฟกัสเหมือนเดิมเพราะว่าเราเป็นดูโอกันเราเป็นคู่หูกันเราสามารถแบบเคมีเข้ากันได้อะไรอย่างนี้เราก็
อืม
อืม
ประกวดคู่กันทั้งสองเวทีแต่ว่าเวทีที่สองก็มี conflict นิดหน่อยก็ นิดหน่อย
ยังไงคะคืออะไรทำไมคะ
นั่นแหละค่ะมันพูด
เออ
อ๋อโอเค
ยากค่ะ
เออพูดยาก
โอเคไม่ต้องพูด
ตกเวทีเกิดขึ้นก็คือจริงๆก็คือต้องได้คู่แต่ว่าทำไมไม่ได้อะไรอย่างนี้พอประกาศที่หนึ่งปุ๊บผู้ชายไม่ใช่ฉายปุ๊บพี่แบบตกเวทีทำไมไม่ได้
ไม่ยอม
เคลียร์หลังกรรมการเลยฉันมองหน้าพี่บอลอยู่พี่บอลแบบมีปัญหาแล้วจ้า ก็คือตอนนั้นกูได้ที่หนึ่งไม่มีใครมาคุยกับกูเลยไม่มีใครแสดงความดีใจกับแก้มสักคนลงจากเวทีกูได้ที่หนึ่งไม่มีใครเข้ามาหากูเลยไม่มีใครแสดงความดีใจกับกูสักคนไปหาอีฉาย
ส่งถึงฝั่งแล้วไง
ใช่เป็นไงบ้างลูกไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาคะแนนใหม่คะแนนเดี๋ยวเคลียร์กันได้ไม่เป็นไรจนสุดท้ายเขาก็ต้องให้
อืม
ใช่
มันเป็น
แอมบาสเดอร์เพราะว่าเป็นความคิดของเขา
brand ambassador พี่พายกับ ต้อง
แล้วที่น้ำท่วมอ่ะปีนี้ปะ
ไม่ได้เออ
ใช่อีกแค่ ใช่คือก่อนเราไม่มัน
แล้ว เอากล้อง
ก็ คือว่าสายสะพายนี้นะคะกว่าจะได้มามันคือยากมากทุกเวทีที่ฉันประกวดมี
ยังไง เออ
story ก็คือประกวดครั้งแรกประกวดวันแรกสมมุติว่าประกวด15 พฤษภาเดินรอบแรกแล้วฝนตกหนักมากเวทีพัง
ด้วย เออ
เวทีพังไม่พอน้ำท่วมแล้วก็แบบปลั๊กไฟ
พัง มีปลั๊กไฟ
ก็ช็อต
ช็อตตาย
ทุกคนวิ่งหนีเวทีแตกสรุปวันนั้นยกเลิกไม่ได้ประกวดวันนั้นอะวันที่ไปประกวดแล้วนะพี่บอลเอาฉายขึ้นรถยนต์ส่วนโกนั่งซาเล้ง
สุด อืม
กูนั่งรถซาเล้งใช่กูเป็นผู้หญิง
ผู้หญิงอะเนาะ ความเป็นผู้หญิง
นั่งรถซาเล้งไปขึ้นไปที่ประกวดจ้าที่คณะมีรถซาเล้งคันนึงจำได้ปะกูแบบความเท่าเทียมคืออะไรคะทุกคนไม่มีจ้ะคณะนี้ไม่มีเลย
ผู้หญิงต้องแข็งแรง
ลืมแก้มแข็งแรงเราก็เลย แก้มน้ำมาใส่แล้วกัน
โอเคช่วยเหลือตัวเองได้
ซ้อมหนักเกินไป
ไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังซ้อมหนักเกินไปแล้ว
แล้วก็ได้มา
ตบมือ
ก็ได้มา
คนถัดไปของน้องแนนค่ะน้อง
ของน้องแน น
ใช่นี่ก็เป็นแนนสมัยเฟชชี่
สมัย สมัย
สมัย
สมัย
สมัยเฟชชี่ค่ะปีหนึ่งก็เป็นดาวคณะแล้วก็ไปประกวดเป็นดาวมหาลัย
เออ
แล้วเป็นไง
อันนั้นก็มี2เวทีนะแล้วก็มี6เกลียวเกมอีกเวทีหนึ่ง6 เกลียวก็คือประกวดในมหาลัยนี่แหละแต่ว่าเอาเฉพาะแบบสายวิทยาศาสตร์สุขภาพมี6คณะ
อืมอืมอืม อ๋อ อ๋อ
ก็เป็นเวทีนั้นที่บอกว่ามีเหตุการณ์ที่แบบขาพลิกไม่ขาพลิกนี่ก็โดนเหมือนกัน
น้ำท่วม อ๋อขาพลิก อ๋อ
เวที6เกลียว
อ่า
ก็คือก่อนน่าจะแข่งประมาณ 2-3 วันขาพลิกจ้า
เออ
แล้วบวมแบบเดินไม่ได้อยู่2วันแล้วก็คือแบบมันก็ถึงวันประกวดแล้วว่าแบบ
ทำไมไม่ได้ เออ ใช่ ความกดดันอ่ะจริงๆเออ
คือเราเดินไม่ได้เลยอ่ะเพราะว่าตกบันไดวันนะจำได้เลยซ้อมเสร็จเรากำลังจะกลับไงเราก็ตกบันไดก่อน
อืม เออ เออ
แล้วก็คือน่ะอัดสเปรย์เหมือนกันพอถึงวันน่ะเท้าก็คือบวมแบบแต่ก็ต้องสู้
เออใช่
กัดฟันสู้
จริง
เออจริงวินาทีนั้น
ลงมาก็คือแบบ
อุตส่าห์ซ้อมมาแล้ว
ก็คือต้องสู้
เฟชชี่ก็ประกวดค่ะก็ไม่มีอะไร
ก็ไม่มีอะไร
เป็นผ่านมาด้วยดี
ใช่แต่ได้สายจากเวที6เกลียวได้ popular vote แล้วก็ได้ที่3มา2 สาย
อ่า เลิ ศเลิศมาก popular
อ่ะ
สุดยอด
vote
แล้วเราได้เรียนรู้อะไรจากการประกวดนี้บ้างคะได้ประสบการณ์อะไรบ้าง
ได้ความอดทนแล้วก็การแบบก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง
จริง
สำหรับแก้มแก้มรู้สึกว่าถ้าเราอยากได้อะไรจริงๆเราจะทำสิ่งนั้นได้เหมือนกับเราต้องโฟกัสว่าเราอยากได้สิ่งนี้เราอยากทำสิ่งนี้เราต้องทำให้ได้แรงเราจะมาเอง
อืม
อืม
บนเวทีอ่ะเราอาจจะไม่ใช่คนที่สวยที่สุดแต่ว่าทัศนคติกับความสามารถพิเศษเราอ่ะมันคือสิ่งที่ทำให้คนหันมามองเรา
อืม อืมก็ความมั่นใจ
อืม
ใช่ความมั่นใจ
ความมั่นใจในตัว
ใช่ได้
มันแสดงออกทางแบบร่างกาย
เอง อืม
ทางแววตาเนาะ react เราอะไรอย่างนี้
อืม
ของแนนก็นั่นแหละความอดทนได้ความอดทนคือต้องอดทนจริงๆแล้วก็แบบว่าฝึกความมั่นใจแต่ก่อนก็คือไม่ได้คิดว่าตัวเองจะได้ประกวดหรือว่าแบบไม่มีความคิดเลยที่จะแบบอยากเป็นแต่ก็คือแบบพี่ก็คะยั้นคะยอแบบไปเถอะอะไรเงี้ยจนแบบโอเคก็ได้เพื่อคณะเรา
เออ
เพราะไม่งั้นก็จะไม่มีใครแล้ว
ก็ได้มา
ยังไงวันนี้
ก็
เวที่ฉันสอนพวกเธอ
เรามีเกส
ว้า
วันนี้เราก็มีเกสมาด้วย
เกณฑ์ผู้มากประสบการณ์เคยผ่านการประกวดทั้ง Miss Thailand Universe
โอ้ว้าว
Miss Thailand World มาแล้ว
โอ้ว้าว
โอ้โห
เราต้อง
ไม่ธรรมดา
รุ่นพี่
เราต้องพบกับเราต้องพบกับ
พบกัน
แม่คิดค่ะ
สวัสดีค่ะ
อย่า
โอ้โห
โอ้โห
เบาค่ะเบาเบา
ต้องแหวกทางให้เลย
มา
เกส
ไม่เบา ไม่เบา
เคย
อ่ะพี่ทีมแนะนำตัวหน่อยไหมคะว่ายังไง
เป็นใคร
อ๋อ
อืม
สวยสดงดงาม
ณัฐพัฒน์สอนยุทธนา ลำปางค่ะ
ลำปังเฉยปังเฉย
ไม่คือต้องบอกว่าสมัยพี่ประกวดนี่ก็เคยประกวดเวทีมหาลัยเหมือนกันกับพวกน้องๆใช่ปะ
อ่าของมหาวิทยาลัยอะไร
มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงค่ะเป็นแบบนางนพมาศเคยไหมเคยนางนพมาศกันไหม
อ่า
ไม่
ไปแก้ว
เคยเลย
ไม่แก้เคยใช่ปะ
ไปแก้ว
เราจะสังเกตได้ว่าการเดินก็คือแตกต่าง
เออคนละจังหวะ
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้
ช้ามาก
ช้าช้า
เออ
แล้วรู้ไหมมันเดินยากกว่า
แล้วก้าวแบบก้าวสั้นๆ
ไหนลอง
เออเดินช้าเป็นอะไรที่เดินยากกว่าเดินเร็วแบบเออ ไม่
ตัวต้องหันแต่เท้าต้องเบี้ยวอ่ะแล้วทำยังไงเข้าใจปะ แต่เบี้ยวต้องอย่างเงี้ย
นี่มันเดินสวย
แล้วอยู่อย่างเงี้ย
ความธรรมชาติคือไม่มี แบบเวทีธรรมชาติ
เออ
ก็หลังจากเวทีของมหาลัยก็พี่ก็ไปลอง Miss Thailand Universe มา
ว้าว
แต่มันเป็นสมัยแบบไม่อยากจะพูดตัวเลขเลยอะ
เอ้ยพูดได้พูดได้พูดได้
ที่เธอบอกว่าของน้อง
เออ
ไม่พูดไม่พูดค่ะไม่พูดค่ะมันผ่านมาหลายปีแล้วค่ะไม่พูดค่ะไม่พูด
แก้มพี่อะ อันนี้ 2011 นะคะ
อ่า
สมัยเรียนปี 3 Miss Thailand Universe 2011 ต่อด้วยเวที Miss Thailand World 2012
โอ้สองเวที
อืม
ใช่แต่ว่าเราก็แค่เข้ารอบต้องบอกแบบนี้แต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยนางงามก็คือจะดุเดือดนิดนึงเพราะว่าอย่าง
เลย ค่ะ อืม
Miss Thailand Universe เนี่ยก็คัดจากประมาณ 400 คน 500 คน
อืม
แล้วก็เป็น step ผ่านไปเรื่อย
อื
อืม
ๆ จนเหลือ
ม
44 คนสุดท้าย Miss Thailand U
คือหนึ่งในนั้น
ใช่
โหสุดยอด
ก็คือแค่ปีตรงนั้นก็คืออ่ะอย่างน้อย
เออก็
ดูเดือด
ก็ได้
เอ
เลย
ยืนแล้ว
อ
แบบ
ก็มีดีเหมือนกันนะ
อืม
เอาสิ
แล้วก็อย่าง Miss Thailand World นี่ก็ตอนปีพี่นะก็คือ
ค่ะ
อืม
500 กว่าคน
โห
ก็เข้าไปที่
เยอะมาก
30 คนสุดท้าย
โอ
ใช่
้
มันก็แบบมันก็เหนือความคาดหมายของเรามากๆจริงๆอ่ะประกวด Miss Thailand U เสร็จอ่ะอยากไปลอง Miss Thailand World เพราะว่าเขาเรียกว่าเอาชนะตัวเองลดน้ำหนัก
ความ สองเวทีมีความต่างกันไหม
อืม
มีความต่างนะคะคือพี่ต้องบอกก่อนว่าเวทีประกวดกลางในสมัยก่อน
ยังไง
อืม
ค่ะ
กับสมัยนี้ต่างกันเยอะมากที่เราเห็นว่าปัจจุบันแบบโอ้โหอแมนด้าเนาะ
อืม
อืม
หรือว่าแบบตั้งแต่รุ่นในน้ำตาลมาเลยนะคือเขาก็จะมี
เออฟัง อ่าใช่
character ของตัวเอง
เป็นของใช
อืม่
แต่นางงามสมัยพี่ไม่ใช่ห้ามแหกห้ามแหวกห้ามอะไรเด็ดขาด
อืม
สมมุติว่าเขามี pattern ให้เดินแบบนี้คุณต้องเดินแบบนี้ให้เวลาตรงนี้เท่านี้คุณก็ต้องเดินเท่า
อืม
อืม
นี้ถ้าคุณแบบเกินเวลาก็จะตัดคะแนนเลย
อืม โอ้
อืม
มีความยาก
เพราะฉะนั้น
ก็คือต้องเป๊ะเป๊ะ
มันจะเป็น pattern ใช่ทุกอย่างจะเป็น
อืม
pattern การเดินเป็นเดินไวนะแต่ว่าเป็นเดิน pattern
อืม
การหมุนหมุนได้แค่รอบเดียวนะอย่ามาหมุนเกิน
อืม
โอ้ไม่ได
full turn ไม่ได้
้
ไม่ได้แบบจะแปลกจะตลกทันทีใช้คำว่าตลกได้เลยในสมัยนั้นนะคะเพราะฉะนั้นปีช่วงที่พี่ประกวดอะพี่จะรู้เลยว่าปีนี้ใครจะชนะมันเป็น pattern ขนาดนั้นเลยจริงๆเรา
อืม อืม
แสดงว่ามี
สามารถเดาได้เลย
ตัวเต็งเลย
ใช่เพราะว่าเขาจะจัดใช่จัดอยู่ตรงนี้อันนี้อย่างนี้เพราะว่าเราเข้าไปประกวดเรารู้ไง
ก็คือได้แน่นอน
คำว่าสงครามนางงามนี่มีจริงไหมอยากรู้
จะเหลือเหรอคะ
จะเหลือเหรอคะ
เหลือเหรอคะจริงๆต้องบอกว่าเพื่อนๆนางงามอะค่ะที่ประกวดด้วยกันน่ารักนะน่ารักทุกคนแต่ว่าอาจจะแบบด้วยการแข่งขันด้วยพี่
อืม
อืม
เลี้ยงนะกองเชียร์อะไรก็แล้วแต่มันจะมีเหมือนแบบว่านิดนึงอะสมมุติว่าเวลากล้องมาก็จะแบบ
ค่ะ อ่าต้อง
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
แบบนิดนึง
เราโดนหรือว่าเราไปทำเขาเนี่ย
ใช่ เราโชคดีตรงที่เพื่อนๆของเซตที่เราอยู่อะค่ะ
อืม
ค่ะ
มันจะแบบค่อนข้าง nice นะไม่ได้พูดง่ายๆว่าไม่ได้มีตัวเต็งส่วนมากจะเป็นในกลุ่มที่แบบว่าตัวเต็งมาเลยว่าอุ้ยเป็นแถวหน้าที่ต้องยืนกับสื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ อื
อืม
ม
แต่ตอนนี้ก็แบบว่าเหมือนคนละเรื่องกับตอนนั้นเลยเนาะแบบว่า
ใช่คือมันเปลี่ยนไปเยอะมาก
ฟรีสไตล์ขึ้นแล้วก็แบบต้องดึงเอกลักษณ์ของตัว
อืม ใช่
ใช่
เองออกมา
ใช่ใช่
เดี๋ยวนี้ต้องเป็นตัวของตัวเองค่อนข้าง
อืม
ใช่
มาก
ใช่
ใช
คนที่
ค่ะ
่
ยิ่ง unique เท่าไหร่ยิ่งได้
ยิ่งได้
อืม
รับความสนใจ
เออ
ใช่
จริง
แต่ว่าอันเนี้ยเราจะชอบเห็นแบบเหมือนบางครั้งอ่ะผู้ที่เข้ารอบไปแล้วเรารู้สึกว่าแบบเอ้าคนนี้เข้ามาได้ไงคนนี้ไม่สวยเลยพี่จะบอกว่ามันมีวิธีการคัดเลือกไอ้ในระดับประเทศอยู่ก็
อืม อืม
ค่ะ
คือว่าแบบการสัมภาษณ์การพูดคุยความมั่นใจในการตอบคำถามแล้วก็ที่
อืม ค่ะ
อืม
สำคัญคือตรงนี้เลย
อืม
อันนี้
คิ้ว
ผม
ไม่ใช่ เราต้องแบบว่า
ต้องมอง
เออ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนสุดท้ายมันต้องไปแข่งตอบคำถามถูกไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าโปรไฟล์หรือว่าเราความคิดเราไม่ดีอย่างเงี้ยสวยแค่ไหนก็ไม่เข้านะ
อื ม อืม อืม
เลย
นอกจากแบบเรื่องความสวยความงามความสามารถพิเศษภาษาสำคัญไหมคะ
อ่ะ อันนี้สำคัญมากค่ะก็คือว่าจริงๆแล้วมันจะมีการ
อืม
train ตอบคำถามภาษาอังกฤษค่อนข้างเยอะเขาก็จะแบบว่ามีมานั่งแล้วก็เขาจะสังเกตทุกอิริยาบถของการใช้ชีวิตเรา
อืม
ว่าแบบห้ามนั่งเหม่อห้ามแบบปากตกห้ามตลอดเลย
เออ ก็คือต้องวางตัวที่ดีตลอดเวลา
ยิ้มค่ะทุกคนยิ้มยิ้มไว้ค่ะยิ้มค่ะยิ้ม
ใช่ ใช่เหมือน
อืม
ยิ้ม
แบบเจ้าของกองเนาะเขา
อ่า
อืม
จะเป็นคนเหมือนแบบเสียงส่วนใหญ่เขาก็จะสังเกตตลอดว่าเขาชอบใครยังไงอะไรแล้วก็เขาจะสังเกตตลอด
อืม อ่าปากตกแล้วนะปากตกยิ้มยิ้มยิ้ม
พี่เคยโดน
ยิ้มยิ้มเหงือกแห้งยัง
เออ
อ้าวแต่ว่าพี่เคยแบบตอบคำถามอยู่แล้วเหงือกแห้งนะ
แล้วทำไงคะวิธีการที่เหงือกแห้ง
อืม
พี่เลยบอกว่าขอโทษนะคะกรรมการขออนุญาตดึงเหงือกนิดนึงแล้วก็หันไปดึงอย่างนี้ว่าพี่ดู
ขออนุญาตเหนื่อย
จริงๆแล้วคนก็หัวเราะทั้งหมดคือในใจกูแบบตกรอบแน่นอนเลยค่ะอย่างนี้
แต่ก็ยัง
พอแล้ว
แล้วตกไหม
เราก็เข้าอืม
เข้าเพราะ ว่าเราพอเสร็จปุ๊บเราก็กลับมามั่นใจเหมือนเดิมอย่างเงี้ย
อืม
อ๋อ
มันจะเป็นประสบการณ์ที่ถ้าไม่ไปอยู่ตรงนั้นน่าจะไม่รู้เลยจริงๆ
อืม
เออ
อืม
อ๋อ
จริงถูก
มันก็เหมือนเป็นการได้ประสบการณ์ที่ดี
ใช่
ใช่
กับในชีวิต
ใช่ใช่
ใช่แต่จริงๆอะพี่อะอยากจะแบบเผื่อคนรุ่นใหม่ดูรายการเนาะ
เออ
นี่ฉันก็รุ่นใหม่นะ
เออเฮ้ยเราเพิ่งอายุ
ก็คือ
อ่ะฝากฝาก
เท่าไหร่เองเออ
ว่าคือแบบว่าเวลาเราเห็นว่าคนนั้นคนนี้ไม่สวยแต่เขาอยู่บนเวทีนั่นคือเขากล้ามากๆแล้วหนึ่งระดับ
อืม ใช่
อันที่สองคือกว่าเขาจะไปถึงจุดที่ผ่านเข้ารอบไปยืนบนเวทีนั้นได้นั่นคือที่สุดเหมือนกันอ่ย่าไปแบบว่าคนนี้ไม่เห็นสวยเลยเข้ารอบมาได้ไงอะไรอย่างเงี้ยเรามี
อืม อืม ใช เนาะ
ค่ะ
มุมมองเกี่ยวกับ beauty standard ในสมัยนี้ยังไงบ้าง
อืม
เราว่าทุกคน unique มีเอกลักษณ์ของตัวเองเนาะ
อืมใช่
มันไม่มีใครเหมือนใครในโลก นี้มี character เป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นไม่ว่าใครก็สวยในรูปแบบของตัวเอง
อย่าคิดว่าแบบโอ๊ยคนนั้นไม่สวยคนนี้ไม่สวยอะไรเงี้ย
ใช่
ใช่
แหละนางคิดว่าแบบทุกคนก็ดูดีเป็นของตัวเองอ่ะเออเราไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครอะไรเงี้ยอืม
จริง ใช่ ความแตกต่างคือเสน่ห์ค่ะ
ไม่ต้องกังวลว่าเราทำอะไรเงี้ยโดดขึ้นมาเราจะทำให้แบบโดนว่าจริงๆอะไม่เลยนะจริงๆมันเป็นสิ่งที่แบบดีแล้วที่มั่นใจในตัวเองว่าเราอยากจะทำอะไรอะไรเงี้ย่
ใช่ ใช่ ใช
มันก็จะเหมือนกับเราไม่เหมือนคนอื่น
อืม นางงาม
ยิ่ง
นางงาม
เราไม่เหมือนคนอื่นมันก็จะยิ่งทำให้เราดีขึ้น
ใช่
พี่ว่าสุดท้ายแล้วมันคืออยู่ที่ความมั่นใจ
ใช
ถ้าเราดู
อืม
่
เวทีที่สมัยเนี้ยที่เขาได้ตำแหน่งกันก็คือหนึ่งความมั่นใจ
อืม
สองคือทัศนคติมาอย่าง
ใช
อืม
แรกเลย
ใช่
่
เพราะฉะนั้นคือแบบมันหมดยุคที่เราจะมานั่งแบบโอ้โหการจะสวยมันคือต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้เรามีคำพูดที่เกี่ยวกับนางงามทุกคนรู้ไหมว่าไอ้คำพูดตรงเนี้ยมันเกี่ยวกับนางงามยังไง
อ๋อ
ยังไม่เข้าเกมนะคะหยิบคนละอัน
ช่วยกันได้ไหมคะ หรือว่าช่วยกันได้ใช่ไหมโอเค
ช่วยได้ มันยังไม่แข่งนี่คะ
โอ
อย่าเพิ่งเปิด
้ฉัน
มีค่ะอะไรเหรอ
เปิดได้ยังเปิดได้ยัง
เปิดยัง
Boys. Parties. Style. Fame. Glamour. Runway. Style. Fame. Boys. Parties. Style. Fame.